นักเรียนทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับครูอ้อมนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดที่ 1.6 นะคะ เป็นการหาหรมโดยการหาตัวหารร่วมนะคะ เรามาเริ่มกันเลย นักเรียนดูข้อที่ 1 นะคะ หรมของ 15 และ 50 โดยการหาตัวหารร่วมนะคะ อันดับแรกเลยนักเรียนต้องทำอะไรคะ หา จำนวนที่หารอะไรคะ หาร 15 และ 50 ลงตัวใช่ไหมคะ เรามาเริ่มกันเลย อะไรบ้างที่หาร 15 ลงตัวแน่นอนค่ะ 1 กับ 15 เพราะ 1 คูณ 15 เป็น 15 นะคะ อะไรอีกคะ 3 กับ 5 เพราะว่า 3 คูณ 5 เป็น 15 นะคะ หมดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็หา จำนวน ที่หาร 50 นะคะ ได้ลงตัวนะคะ อะไรบ้างที่หาร 50 ได้ลงตัวก็จะมี 1 คูณ 50 ได้ 50 นะคะ อะไรอีกคะ 2 คูณ 25 เป็น 50 นะคะ หมดยัง 5 คูณ 10 เป็น 50 ใช่ไหมคะ นักเรียน หาจำนวนที่หาร 15 และ 50 ได้ลงตัวเสร็จแล้ว เราหาตัวหารร่วมค่ะ ตัวหารร่วมก็คือตัวที่ซ้ำกันนะคะ ตัวหารร่วมมีอะไรบ้างคะ มี 1 ใช่ไหมคะ มี 1 มีอะไรอีกคะ มี 5 ใช่ไหมคะ มี 1 กับ 5 นะคะ เราก็จะได้ หรม หรมคือจำนวนที่มากใช่ไหมคะ ผลหารร่วมมากนะคะ เราก็จะได้ หรมเท่ากับเท่าไหร่คะ 5 นะคะ 1 กับ 5 5 มากสุดนะคะเราก็ตอบ 5 แค่นี้เอง ต่อไปไปดูข้อที่ 2 ค่ะ หาจำนวนที่หาร 27 กับ 72 ลงตัวค่ะ เขียนเลย อะไรบ้างที่หาร 27 ได้ลงตัว แสดงว่าตัวที่หารลงตัวต้องคูณกันได้ 27 เนาะ ก็จะมี 1 คูณกับ 27 ได้ 27 อะไรอีกคะ 3 คูณกับ 9 เป็น 27 นะคะ คุณครูไม่เรียงจำนวนจากน้อยไปมาก เพราะว่าคุณครูจะให้นักเรียนมองเห็นว่าตัวไหนที่มันคูณกันแล้วได้ 27 แสดงว่าตัวนั้นมันหารลงตัวนะคะ ต่อมาจำนวนนับนะคะ ที่หาร 72 ได้ลงตัวนะคะ มีอะไรบ้างที่คูณกันแล้วได้ 72 แน่นอนมี 1 กับ 72 นะคะ อะไรอีก 2 กับอะไรคะ 2 กับ 36 นะคะ 2 คูณ 36 เป็น 72 3 คูณ 24 เป็น 72 นะคะ 4 คูณ 18 เป็น 72 นะคะ 6 คูณ 9 เป็น 72 6 คูณ 12 สินักเรียน ขออภัยนะคะ 6 คูณ 12 เป็น 72 อะไรอีกลูก 8 คูณ 9 เป็น 72 นะคะ หมดแล้ว นักเรียนก็หาตัวหาร ร่วม อะไรที่เป็นตัวหารร่วม ตัวหารร่วมก็คือตัวที่ซ้ำกัน ก็จะมี 1 มี 3 มี 9 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นหรม.ตัวที่มากที่สุดก็คือ 9 เสร็จแล้วนะคะ ไม่ยากนะ ใครทำได้เร็วกว่าครูก็ทำไปเลยนะคะลูก ต่อไปข้อที่ 3 หาจำนวนนับที่หาร 26 ได้ลงตัว คุณครูจะไปแบบเร็วๆนะลูก 1 กับ 26 นะคะ 2 กับ 13 นะคะ คุณครูจะหาไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมาเรามาหาจำนวนที่หาร 39 ได้ลงตัวนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างคะ มี 1 กับ 39 นะคะ 3 กับ 13 นะคะ ตัวหารร่วมก็จะเท่ากับอะไรบ้างคะ มี 1 กับ 13 ใช่ไหม หรม.ของข้อนี้คือ 13 แค่นี้เองนะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูข้อที่4ข้อที่4นะคะหาจำนวนที่หาร 48 และ 64 ได้ลงตัวเลยค่ะ นะคะ มีอะไรบ้างที่คูณกันแล้วได้ 48 นะคะ แสดงว่าตัวนั้นแหละหาร 48 ได้ลงตัวนะคะ1กับ 48 เป็น 48 2กับ 24 เป็น 48 อะไรอีกคะ ช่วยคุณครูคิดหน่อย อะไรอีกคะนี้เยอะนะคะ อะไรอีกลูก 3 กับอะไรคะ3คูณ16 เป็น 48 ใช่ไหม4คูณ12 เป็น 48 อะไรอีกคะ6คูณ8เป็น 48 นะคะ ต่อไปค่ะจำนวนนับที่หาร 64 ได้ลงตัว อะไรบ้างที่คูณกันแล้วได้ 64 แสดงว่าหาร 64 ลงตัวนะลูก ก็จะมี 1 กับ 64 เป็น 64 นะคะ 2 คูณกับ 32 เป็น 64 4 คูณกับ 16 เป็น 64 อะไรอีกคะ8คูณ8เป็น 64 ใช่ไหมคะ ก็นำ8มาตัวเดียวนะ ต่อไปเราก็หาตัวหารร่วม ตัวหารร่วมก็จะเท่ากับตัวที่ซ้ำกันนะคะ มี 1 2 นะคะ มีอะไรอีก 16 ใช่ไหม มี 4 ด้วยนี่ เดี๋ยวคุณครูเรียงใหม่ ช่วยกันดูนะคะ อะไรอีก 8 ใช่ไหม แล้วก็ 16 เพราะฉะนั้นห.ร.ม.ข้อนี้คือ 16 นะคะ เสร็จแล้ว ต่อไปไปดูข้อที่ 6 ค่ะลูก ต่อมามาดูข้อที่ 5 ค่ะลูก ข้อที่ 5 นะคะ เราก็หาตัวหารร่วมนะคะ ตัวหารร่วมของ 6 12 18 จำนวนนับที่หาร 6 กับ 12 18 ลงตัวลูก เราก็หาเลยค่ะ อะไรบ้างที่หาร 6 ลงตัว มี 1 คูณ 6 เป็น 6 2 คูณ 3 เป็น 6 นะคะ อะไรอีก หมดแล้วนะคะ ต่อมาเราก็หา จำนวนนับที่ หาร 12 นะคะ ได้ลงตัวนะคะ อะไรที่หาร 12 ได้ลงตัวนะคะ 1 คูณ 12 เป็น 12 นะคะ 2 คูณ 6 เป็น 12 3 คูณ 4 เป็น 12 นะคะ หมดแล้วนะคะ หาต่อเลยค่ะ จำนวนนับ ที่หาร 18 ได้ลงตัวนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มีอะไรบ้างคะ มี 1 กับ 18 ใช่ไหม 2 คูณกับ 9 เป็น 18 3 คูณกับ 6 เป็น 18 หมดแล้วนะคะ ต่อมาเราก็หาตัวหารร่วมลูก ตัวหารร่วมก็คือตัวที่ซ้ำกันใช่ไหมคะ ตัวที่ซ้ำกันมีอะไรบ้าง มี 1 มี 2 มี 3 มี 6 หมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ห.ร.ม.ข้อนี้คือเท่าไหร่คะ คือ 6 นั่นเอง ต่อมาไปดูข้อที่ 6 ค่ะ ข้อที่ 6 เราก็หาจำนวนที่หาร 14ได้ลงตัวลูก ทำเหมือนกันทุกข้อนะคะเขาจะให้หากี่ห.ร.ม.ของกี่จำนวนเราก็หาตัวที่หารของแต่ละจำนวนเสร็จแล้วก็หาตัวหารร่วมถึงจะได้ห.ร.ม.เนาะ1คูณ14เป็น14ใช่ไหมคะ2คูณ7เป็น14หมดแล้วนะคะ หาต่อไปเรื่อยๆนะลูก1คูณ28เป็น28ใช่ไหมคะ อะไรคะ2คูณ14เป็น28มีอะไรอีกลูก4คูณ7เป็น28หมดแล้วนะคะหาต่อไปเรื่อยๆเลยลูก การทำแบบฝึกหัดทุกเองทุกๆข้อนะคะมันจะเป็นการฝึกฝนนะคะให้เราได้ คิดนะคะ แล้วเราก็จะ1คูณ25เป็น25 5คูณ5เป็น25ลูก หาตัวหารร่วมค่ะ ตัวหารร่วมก็จะมีอะไรคะมี1มีอะไร หมดแล้วตัวหารร่วมมีจำนวนเดียวนะคะ ตัวหารร่วมมีจำนวนเดียว เพราะฉะนั้นห.ร.ม.ข้อนี้คือเท่าไหร่คะ ห.ร.ม.ข้อนี้จะเท่ากับ1ข้อที่7นะคะหาเหมือนเดิมนะคะ จำนวนที่หาร16ลงตัว ก็จะมีอะไรบ้างคะ มี1คูณกับ16ใช่ไหม2คูณกับ8แล้วก็4คูณ4นะคะไม่ต้องเอา4มา2ตัวนะนักเรียน หาต่อไปเรื่อยๆนะลูก1คูณ44เป็น44นะคะ2คูณ22เป็น44อะไรอีก 4คูณ11เป็น44หาไปเรื่อยๆนะคะหาจำนวนที่หาร นะคะ ให้ครบทุกจำนวนนะคะเราจึงจะหาตัวหารร่วมได้นะคะ อะไรที่คูณกันได้36บ้างนะคะก็จะมี1คูณ36เป็น36นะคะ3 2ก่อนลูก2ก่อนนะคะ2คูณอะไรได้36ลูก2คูณ18เป็น36
ใช่ไหม
นะคะต่อ3คูณ12เป็น36 4คูณอะไรคะคูณ9เป็น36แล้วก็6คูณ6เป็น36ใช่ไหมคะเสร็จแล้วหาตัวหารร่วมลูก ตัวหารร่วมคือตัวที่ซ้ำกันนะคะก็จะมี1มี2มี4หมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้น ห.ร.ม. ข้อนี้เท่ากับเท่าไหร่คะ4ไปทำข้อที่8ค่ะ ข้อที่8นะคะ หาจำนวนที่หารเหมือนเดิม จำนวนที่หาร20ได้ลงตัวก็จะมีอะไรคะ1คูณ20ใช่ไหมคะ2คูณ10 4คูณ5หมดแล้วค่ะ ต่อไป30นะคะ อะไรบ้างที่หาร30ลงตัว นะคะก็จะมี1กับ30 2คูณ15เป็น30 3คูณ10เป็น30ใช่ไหมคะ5คูณ6เป็น30หมดแล้วนะคะ หาต่อไปเรื่อยๆนะลูก จำนวนที่หาร40ลงตัวก็จะมี1กับ40นะคะ2คูณ20เป็น40นะคะ อะไรอีกคะ
4คูณได้40
4คูณ10เป็น40นะคะ5คูณ8เป็น40หมดแล้วนะคะ หาตัวหารร่วมลูก ตัวหารร่วมก็คือตัวที่ซ้ำกันนะคะ หาเอ็ดดูนะมี10มีอะไรอีกคะ หมดแล้วเพราะฉะนั้น ห.ร.ม. ของข้อนี้ก็คือ10เสร็จแล้วนะคะ มาดูข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะเราก็หาเหมือนเดิมลูก ตัวที่หาร24ลงตัวก็คือตัวที่คูณกันแล้วได้24นะคะนักเรียนก็จะมี1กับ24ใช่ไหมคะ2คูณ12นะคะ3คูณ8 4คูณ6นะคะหมดแล้วนะคะ หาไปเรื่อยๆนะคะให้ครบทุกจำนวน ข้อนี้ก็จะมีอะไรบ้างคะ1กับ32ใช่ไหม2คูณ12ใช่ไหมคะ ช่วยครูดูหน่อยนะไม่ใช่2คูณอะไรลูกได้32 2คูณอะไรคะ2คูณ10 10อะไร2คูณ16 4คูณ8หมดแล้วนะคะ หาอีกจำนวนค่ะ อะไรบ้างที่หาร88ลงตัว มี1กับ88ค่ะ2กับ44ค่ะ อะไรอีกคะ4กับ22ค่ะ แล้วก็อะไรคะ8กับ11ใช่ไหมคะเสร็จแล้วหาตัวหารร่วมค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วเนาะ ตัวหารร่วม ก็จะมี1 2 4 8 หมดแล้วนะคะ เราก็จะได้ห.ร.ม. ของข้อนี้คือ 8 เสร็จแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดนี้นะคะ
เราก็ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้านะคะสำหรับ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ